อะไรครับ
โอ้โหกำลังถามกันนึกว่ามาถามฮะเลยครับ
ฮะกล้องอย่างวะ
ซื้อของมาเมื่อกี้มีคนไอ้ รถรถรถอะไรนะรถเมย์มาส่งเอ้ยรถอะไรนะสองแถว
รถส้ม
รถส้มประจำทางสองแถวมาส่งนะฮะ ตอนนี้ใส่หน้ากากทำไม
โลก
โควิด
อืม
โอเคโควิดรุนแรงมากครับตอนนี้เชียงใหม่สิบสองคนนะครับ
หน้ากากยังที่ดูด้านกลาง
มันย่นมันย่นมันย่น
เงี้ยนเงี้ยนหนูไอ้เหี้ย
โอ้เก้าสิบบาทหน้ากากอ่ะ โอ้เดี๋ยวก่อน
ปกติปกติกี่บาท
เก้าสิบบาทเมื่อก่อนโอ้โหห้าสิบดู อันนี้เห็นไหมหมอควนอ่ะ มีฝุ่นด้วยอ่ะ โอ้โห
จ่ายขี้ขายเองด้วย
ขี้ใครอ่ะเป็นฝุ่นเนี่ยฝุ่นด้วยขี้ใครด้วย ใส่มาสี่ห้าวันเลยเนี่ยหายใจไม่ออก กันโรคด้วยกันเออเหรอ ฝุ่นด้วยครับเพราะว่าฝุ่นยังไม่หายเลยเนี่ยพี่ดุก โอ้เดี๋ยวกู
เอาอย่าง
หาอุปกรณ์ก่อน นี่ วันนี้มีของส่งมาจริงๆ จริงๆว่าจะไม่ถ่ายคลิปละแต่ตอนนี้เรามาพูดคุยกันครับเผื่อคิดถึง
อืม
ลูกค้าข้าวมา <laughs> เผื่อคิดถึงนะครับนะเดี๋ยวว่าจะไม่ถ่ายแล้วเพราะว่าไปไหนไม่ได้จริงๆครับช่วงนี้โควิดเยอะจริงผมบอกไว้ก่อน ไปขายของกันลุกมึงแกะเลยก็ได้
ขายเข้า แกะเลยเนาะ เฮ้ยอย่างวะ
โอ้โหจริงๆไม่สั่งอะไรมาเลย
นี่
ไม่
กล่องแม่งโคตรใหญ่
ไม่ได้สั่งไม่ได้สั่งอะไรมาเยอะเลยสั่งนิดเดียวอันนี้ มึงว่าอะไรของอะไร
เฮนอ่ะ
โอ้แฮนด์สมาย ของแท้ด้วย ของแท้อันนี้ผมสั่งจากศูนย์นะแต่ตอนเนี้ยเริ่มรู้จักกับเขาละก็เลยสบาย
กี่บาทวะ กี่บาท
<laughs> สั่งอะไรง่ายมากบางคนบอกว่า เออสั่งให้ผมหน่อยพี่น้ำสั่งได้นะครับเบิกได้ทุกอย่างแท้เทียม อันนี้ของแท้อืม อันนี้ติ๊กเกอร์ พี่บิ๊กฝากให้สั่ง พี่บิ๊กจะขายหนึ่งสองห้า
เทียม
ของเทียมเท่าไหร่
แปดสิบห้าบาท
แปดสิบห้าบาท ของแท้
ของแท้ของเทียมอ๋อ
ห้าร้อย ห้าร้อยหกร้อยเนาะของแท้เนาะ
เออของแท้
ประมาณหกร้อยครับห้าร้อยกว่า พี่ดูเขาใส่ของแท้ นี่ของเทียมเคลือบเงาแท้ แต่ของเทียมมันจะ มันก็แค่สติ๊กเกอร์แบบ ทั่วไปเนาะถ้าของแท้มันมีเคลือบสองสองชั้นใช่ไหม
อืม เครื่องพลาสติกอีกรอบหนึ่ง
นะ เคลือบพลาสติกอีกแล้วก็ มันแท้ยังไงก็เด็ดกว่าแต่ที่เทียมนะครับ ถ้าไม่มีเงินก็เทียมได้แปดสิบห้าบาทนะถูกๆนะถ้าผมขายก็ร้อยหนึ่ง <laughs> บอกแม่งเลย อันนี้สั่งดุสั่งอันนี้มา
อะไรวะ
เหมือนเดิมของโนวาไอ้บูท
บุดสินบุดเครื่องอ่ะ
ซินเออของของเครื่องสมายพอดีผมว่าผมจะเอาสมายไปทำเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่าจะได้ทำหรือเปล่า ว่าจะขอล้อพี่ดุ๊กเดี๋ยวพี่ดุ๊กให้ไม่ให้ไม่รู้เนี่ย
ไว้แล้วฮะไอ้เขาแล้ว
เออ ไอสัตว์ <laughs> มาให้เขาไปละโอ้เสียดายขอตั้งนานไม่ให้ไม่ให้เนี่ยที่คนอื่นขอได้เอาพื้นไปละ
ผ่านพี่ขอครับอะไรปะ
ฮะขอมันแล้วแบบไม่ได้ใส่เอาใส่โนวาคิงเออ นี่นี่สั่ง สั่งไม่เยอะหมดไปเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยบาท
ถึง
ถึงไป
ดูครับดูครับ
โอ้ โอ้
<laughs> หมูเงี้ยเหรอ <laughs> เจ็ดร้อยบาท
อ๋อมันมีเหมือน แค่สั่งสองรอบไง
มันมีบินเดียวอะ
เออ ก็มันมันจะมีนี่หรอ
อะไรครบก็
อันนี้หรอมันเขียนจะครบหรอแฮสั่งเพิ่มไหมชุดนี่ไง
นมหนูไปไหนนมหนูไปไหน
สั่ง เอา เฮ้ยนมหนูอยู่ไหนวะ ดูเออเนี่ยจะไปจูนเองเหรอ จะไปจูนโนวานมหนูอยู่ไหนวะ
โนวา
ชิบหายละ มึงเปิดมามีแค่นี้เหรอ
มันเตะเตะก่อนเออมีไหมอ่ะ มันปะกับกล่องเนี่ยมีวะ
เมื่อกี้บินมันติดที่ไหน
มีมตีข้างมัน
เออ เฮ้ย ทำไมมีไม่มันมีปัญหาหลายรอบ <laughs> อันนี้ก็สั่งมาโคตรถูกอ่ะ ไม่บอกราคาอันนี้สองทีปตทตอนนั้น ใช้เซอร์ พอดีใช้อยู่แล้วก็เซอร์มันเปลืองมากกินน้ำมัน ก็เลยกินน้ำมันเครื่องเอ้ยกินน้ำมันสองไอออโต้ลูปแล้วเพราะว่าตั้งเยอะไปเพราะมันเป็นรถโล แต่ปตทตัวนี้ก็ดีนะครับ แต่คัตตอนเจ็ดสี่เจ็ดอ่ะจริงๆอยากใช้แต่กระป๋อง พันแปด เอาไว้ใช้กับรถแข่งดีกว่าอันนั้นของจริง
เนี่ยแต่เนี่ยก็แบบ
เฮ้ยทำไมวะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหานมหนูก่อน เฮ้ยมันหายไปไหนวะ มันต้องใส่ถุงมาดิ เดี๋ยวแป๊บนึงหาของเนี่ยมีท่อท่อของช่างนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยถ่ายเนี่ยเดี๋ยวไปลองเฮ้ยหายวะ
มันตกถนนมันก็แบบ ร้อยน้อยนะ อืม
เออมาแล้วครับขายของมาเอานมหนูได้มาแล้วครับ จริงๆพี่บิ๊กบอกว่าให้สั่งเฮ้ย
เฮ้ยเอียงวะ
ของเคเหลี่ยมใช่ปะ
มันแซ่บมันกันหมดเดียวอะ
ไม่ทำไมเขาเขียนเป็นโนวาเดี๋ยวต้องถามพี่บิ๊กดูนี่ผมไม่แน่ใจว่า มันไม่ใช่ตัวนี้อ่ะ ห้าก็พิมพ์บอกเลยนะ งึดมาเคย <laughs> พิมพ์บอกอยู่ว่าลมหนูไอ้เบอร์ ร้อยสิบห้ากับร้อยสิบสองที่จริงสั่งแค่ร้อยสิบห้าแต่ไม่รู้จะใส่ได้หรือเปล่าแต่มันเขียนว่าโนวาไอ้ดุก กูสั่งของเคเลียม ไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูต้องถามกัน ไอ้ไอ้เคเหลี่ยมมันยาวๆ
กะ
ต้องดูก่อนต้องดูก่อน โอ้โห ตัวเท่าไหร่วะ
ชาวบัตร
สี่สิบตัวยี่สิบบาทเอ้ยถูกว่ะ ไอ้เหี้ยบ้านเราเนี่ย
ตัวอะไร
ร้อย
เฮ้ย
<laughs> ตัวห้าสิบพ่อง เออแต่ถ้าช่างเปลี่ยนนี่ร้อย
อ๋อลวด
เออแต่ถ้าแบบ
ซื้อมา
ซื้อทั่วไปเนี่ยแบบ ห้าสิบอ่ะ
เสียเสียห้าสิบเนาะ
สี่ห้าสิบบาทอ่ะสองเท่าไปเลย กินบอม
อืม
ได้ละประมาณนี้ เออนั่นแหละ ก็สั่งของไปเดี๋ยวผมผมไม่ผมยังไม่รู้นะครับว่า ผมจะทำเมื่อไหร่นะโนวานะเอ้ย ทำโนวาให้เสร็จก่อนเดี๋ยวสมัยเดี๋ยวดูดูงบก่อนถ้ามันไม่เกิน ไม่เกินสองพันก็น่าทำ ตอนแรกผมที่ไม่ทำอ่ะเพราะว่ามันได้ซื้อท่อใหม่แต่ตอนเนี้ย มี ช่างนันนะเขาจะทำท่อให้เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูก่อนเพราะว่าผมมีชุด โนวา ตัวของของเออของโนวาตัวเดิมมาเป็นลูกเด็ดเหมือนกันแต่ พอร์ตน่าจะแยงเยอะไปนะครับมันน่าน่าจะรอรอบเหมือนกันเดี๋ยวต้องดูว่า มันน่าจะได้นะดูกูว่า
ได้อยู่
ท่อเขาเดี๋ยวต้องดูท่ออีกทีถ้ามันใส่แล้วมันสมดุลก็โอเคครับเพราะว่าโนวาตอนนี้ลูกเดิมมันหลวมแล้ว นะครับ แล้วก็ช่วงนี้เป็น
โนวาว่าสมัย
เออสมาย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 จะทำสมายเดี๋ยวดูก่อนเพราะว่าพ่อจอดไว้พ่อว่าเครื่องมันหลวม ว่าเดี๋ยวเอามาทำเลยถ้ามันไม่เกินสองพันก็ ก็น่าสนเนี่ยครับไปทำเพราะว่าคาบูอะไรมีเรียบร้อยแล้วแต่เป็นคาบูแดดเทียม น่าจะไม่วิ่งเข้าแดดแท้ นะฮะแล้วก็เป็นไงบ้างสถานการณ์ตอนนี้หลายคนถามมาพี่ดุ๊กโควิดอะโควิดอะ ภาคเหนือเต็มเลยเนี่ย ไม่รู้ใครจะเป็นก่อนเนาะ
ครับ
<laughs> เสี่ยงเหรอ
ไปฮู้จะได้ปะ
<laughs> ไม่รู้ใครจะเป็นก่อนนะครับตอนนี้นะ
แถวแถวเชียงใหม่ปะ
อ๋อมาแถวมันมีบ้านเราเยอะแล้วนี่ท่อหายไปแล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแกะดูอีกทีนึงนะเรานั่งคุยกัน
ก็มันแพ็กมาดีนะเนี่ย
แพ็คมันดีเนี่ย ค่ากล่องก็ห้าสิบบาท <laughs> ว่าค่ากล่องห้าสิบบาทแล้ว มันทำดีอยู่ เดี๋ยวก็ดูแลสุขภาพครับตอนนี้ร้านไอ้ลูกร้านเป็นไงบ้างนั่งอ่ะ
ร้านไหน
นั่งอ่ะเออร้านอ่ะ ร้านอาหารอ่ะตอนเนี้ย
อ๋อ
ไปนั่งกินไม่ได้นะ
เดี๋ยวโยจะไปกิน
เออตั้งแต่พรุ่งนี้ <laughs> เออแต่แต่ที่แถวนี้มันไกลเนาะเขายังนั่งกินกันเนาะ แต่บ้านผมขายข้าวดีมากนะครับคนคนเหนือนะคนคนไทยคนเหนือเนี่ยซื้อทีสองสามกิโลเออคนเมืองเนี่ย
คนเมืองอะ
ยังไม่กลัวตาย คนไอ้บนเขาบนดอยอ่ะพวกคนจีนคนมูเซอร์คนไทยใหญ่นะครับมาซื้อนะทีสิบกระสอบอ่ะเขาเอาไปตูนกันนะ คนเหนือยังไม่ไม่ตื่นตัวเลย วันวันนี้ก็มีงานแต่งงานเพื่อนเนี่ยไม่รู้จะไปเปล่า
อันนี้อ่ะ
เออ ไม่น่าจะไปทันมั้งไม่ต้องทำคลิปอีกเว้ย เงินก็ไม่มีครับเงินเพิ่งเข้า ครึ่งหมื่นน่ะ เดือนเนี้ยผมได้ครึ่งหมื่นน่ะแล้วมึงจะให้กู ไปซื้อรถมาปั้นเนี่ย <laughs> กูมีเงินแค่นี้ยังไม่พอกินละชิบหาย ทำงานได้วันร้อย ลำบากจริงๆเออยืมตังค์นะ
หมี
ไปแล้วครับก็ประมาณนี้โควิดก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับผมว่าโรคนี้แน่รุนแรงตอนแรกว่าเดี๋ยวถ้าเขาปิดเมืองเราเว็บแดงตอนนี้ติดแล้วเนาะ
อ่า
เดี๋ยว มาดันกับเว็บส้มครับปิดเมืองดราม่าแน่นอนว่า
บ่สน
<laughs> มาโซน
เออ
เนาะคนดูน่าเยอะอยู่เพราะว่าถนนมันโล่งเนาะ น่าจะมีแค่หมาครับตัดหน้า
อืม
นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้ผมมันยุ่งมากจริงก็เลยมาถ่ายคลิปช้าหน่อยนะครับแสงอาทิตย์ก็ไม่ค่อยมีละนะเดี๋ยวมาเจอกันวันนี้มาพูดคุยทักทายว่าสั่งของอะไรมาแค่นี้เองน่าจะไม่มีอะไรมากนะครับมาโอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ คิงแมวอ่ะ
มาอีกแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองท่อเดี๋ยวให้พี่ดูขี่เลย ผมไปสั่งสเตอร์ก็ไม่มีเดี๋ยวค่อยสั่งผมอยากจริงๆอ่ะที่ใส่ใส่สามสองอ่ะอยากได้ ผมอยากได้สามสามมันไม่มีก็เลยสั่งสามสองมาลองก่อนถ้าเป็นตัวไอ้ดูขี่หกสิบกิโลนะครับตัวออโต้ขี่สี่สิบกว่ากิโลนะสบายมากขี่แล้วเป็นไงพ้องอ่ะ
แฮงอยู่แฮงนะ
แต่ผมขี่มันรอรอบหน่อย ไม่ใช่มันรอคือสเตอร์มันมันอั้นอ่ะมันอั้นอั้นสเตอร์
อืม
นะครับโอเคเดี๋ยวว่ากันครับเดี๋ยวท่อช่างนั้นเดี๋ยวว่ากัน แล้วใหม่นะครับเมื่อกี้ตัดไปอันนี้นี่จะตัดเข้าไปใหม่นี่ผมขายนะครับไฟซีนอนนี่ ซื้อใหม่สามร้อยกว่าถามพี่เอ็มละ นี่ขายเลยครับร้อยห้าสิบไม่รวมส่งไฟซีนอนของไอ้มันแน่ใส่ได้ทุกรุ่นมั้งไม่รู้เหมือนกัน ผมถอดมาจากตัวเนี้ย ตัวเอ็มครับ นะครับร้อยห้าสิบบาทถูกๆครับ ใช้ได้ดีปกติ
ขอปักอ่ะ นี่
นะครับ ต่อต้องไปให้ช่างเขาต่ออีกทีนึง
ต่อคนเดียว
ร้อยห้าสิบถ้าใครอยากแต่งอ่ะตอนเนี้ยนะครับเด็กๆอะนะ แถวนี้ยิ่งแถวนี้สะดวกเลยแล้วก็เบาะ ขายเลยครับ สามร้อย เนี่ยเบาะแต่งเนี่ย เอ็ม เอส เอ็กซ์ อ่ะ นี่ เพิ่งถอดมาอันนี้ไปใส่เบาะเดิม นี่เบาะแต่ง สามร้อยบาท ไม่รวมส่งนะครับนะ สนใจจัดเลยบอกเลย โอเคประมาณนี้ไปละวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ